พร้อมนะครับ พร้อม เริ่ม
เริ่มต้นขึ้นแล้ว ตกเน้นๆ นิ่มๆ หนักๆ นะ
ช้าแล้ว ช้าแล้ว
ช้าแล้ว เอา เหมือนหนังชีวิตยังไงอย่างนั้น เอา
15-30
โอเค กริบไหม กริบ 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 มาแล้วฮะ
นิ่มๆ ไป
โอ้ ผมว่าเสียงรักไปเลย ดูครับ มองให้ทัน มองให้ทัน เดินได้ เดิน โอ้ย ไม่ขาดนะ สุดแล้ว โอ้ ยายก็ได้ โอ้ย เนียนๆ เลยทีเดียว โอ้ย อะไรกันนี่
หายใจแล้ว
โอ้ย มาอย่างคนนะ มีฉีก มีบินนะ เอา ปึ๊บ อ่ะ จะเอายังไงกันนี่ อ้าว เอาละ ไอ้ไม้ตั้งเนี่ย มันทุกปี มันมาทุกปี มันเป็นอะไร ทำไมไม่กิน ทำไมไม่กิน เอาอีกฝั่งนะ โอเค โอเค เอา โอ้ย คมเนียนๆ หวานๆ มาเลย ตั้ม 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 เออ ไม้นอน
มันมองไม่เห็น
มาแล้ว เปิดมาแล้ว ได้ที่หนึ่งแล้ว
ได้แล้วครับ เรียบร้อย
เกือบเป็นหนังชีวิต
เกลียดไม้ตั้งเลย
อะไรนะ เกลียดไม้ตั้งเหรอครับ ครับ ครับ ทำใจครับ ไป